V-Tech Fitness เครื่องออกกำลังกายตามสไตล์ของคุณ
ครับวันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกันนะครับว่าลู่วิ่ง T565 มีคุณสมบัติพิเศษอะไรบ้างครับเรามาดูกันเลยครับสำหรับลู่วิ่ง T565 มาพร้อมกับระบบ AC Motor ขนาด 4 แรงม้า ขนาดกว้างของสายพาน 48 เซนติเมตรความยาวของสายพาน 135 เซนติเมตร ต่อไปผมจะสาธิตในการใช้งานนะครับ ปุ่มเขียวนี่เป็นปุ่ม Start นะครับ ที่พักแขนด้านขวาสามารถปรับ speed เพิ่มได้นะครับที่พักแขนด้านซ้ายปรับความชัน หน้าจอแสดงผลด้วยระบบไฟ LED ให้ความคมชัด ต่อไปเราผมสาธิตในการวิ่งให้ดูนะครับ สำหรับลู่วิ่งรุ่น T565 สามารถพับเก็บได้เคลื่อนย้ายสะดวก สนใจติดต่อทักมาที่บริษัท V-Tech Fitness ได้เลยนะครับ